ทำเค้กวันเกิดฮานามิเล
อันนี้แค่วัตถุดิบโรยหน้า ส่วนอันนี้กะว่าจะเอามาเขียนตอนที่ทำหน้าเค้กเสร็จแล้ว แล้วก็ ขนม มา มีคนเคาะแบบอยากทำเค้กเต็มที่แล้ว มาดูอุปกรณ์ ไหนท่านพี่เขาอุปกรณ์ ท่านพี่ส่งสิ่งนี้มา ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจว่าส่งมาทำไม <laughs> แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลอะไรสักอย่าง เนย แป้ง อันนี้ผงโกโก้ตอนไหนเนี่ย อัน
พยาบาล
อ๋อ ผงโกโก้ที่ฝาเป็นอะไรเนี่ย ทำไมฝาเป็นอย่างนี้ <laughs> ถือว่ามันใช้ได้แล้วกัน แล้วก็สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีจากรอบก่อน วิปครีม ของทำเค้กคลีนๆแต่ท็อปปิ้งนั้นดิงฟิตทั้งอาทิตย์ก็เอาไม่ออกไว้หมด อะไร ก็สุดท้ายหนึ่งในลูกเจี๊ยบ ไข่ <laughs> สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ มันคือความรู้สึกดังนั้นแหละเอาจริง แล้วก็เทน้องไข่ใส่ลงไป มีอะไรอีกตาลใส่แค่ไหนอะเท่าที่ใจอยาก ใจอยาก <laughs> มีทั้งหมดเท่านี้ใส่เท่าที่ใจอยากเหรอ <laughs> โอเค พอ เอ้ยใช้คำว่าพอแต่ว่ามันหมดแล้ว <laughs> ถ้ามันจะขนาดนี้ฉันว่าก็ใส่ให้หมดหมดไปก็ได้ <laughs> แป้งเหรอ แป้งใส่แค่นี้เหรอ <laughs> แป้งใส่แค่นี้เหรอ โอเค แค่นี้เลยเหรอ จริงๆเราควรหาที่ใส่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า สรุปเราไม่ได้ทำเค้กแต่ทำบราวนี่ใช่ไหม ครีมนี่ไง
เออก็ว่าทำไมมันหนืด
โอเค เฮ้ยแต่สีน่ากินอยู่นะ ดูสิบราวนี่ทุกคน
ไม่ใส่น้ำครีมด้วย
แล้วก็ใส่เลยเหรออ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกัน กลายเป็นเค้กขาววิมันก็เหมือนไอติมอยู่นะจับอย่างนี้เวลาตี เสร็จแล้ว แต่ว่าเนยงั้นใช้อะไรทาดีอะไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ตักออกมาก่อน โอเคเลยแป๊บหนึ่งทาเลย <laughs> ท่านพี่จะโชว์เนื้อเค้กมาแบบว่าโซน่ากินมากๆอุ้ยบราวนี่กินแบบช็อกโกแลตมากๆ มันอาจจะตายตอนจบ พอรอบก่อนจะจำได้เลยว่ามันก็ดูดีอ่ะ จนกระทั่งฉันแต่งหน้ามัน อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ ต้องเวฟกี่นาทีนะ
มัน2-3 นาที
2-3 นาที อุ้ย เสียงอะไร <laughs> บราวนี่เหรอ
ไม่สุก
ท่านพี่บอกว่าเดี๋ยวตอนเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไปแช่ครึ่งชั่วโมง มันเหลวแบบหน้าเหลวแบบนุ่มนิบมาก <laughs> แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะโอเค
A few moments later.
ระหว่างนี้เรามานั่งเขย่าวิปครีม อีกแล้ว ท่านแม่บีบเล่น ท่านแม่โชว์ ที่เขย่าเมื่อกี้ ถามจริงว่ากล้าโชว์ได้ยังไง เอาไป <laughs> นี่ ไม่มันมีขอบตรงนั้นน่ะรับไม่ได้เลย หยิบออกไปได้ไหมนะ <laughs> มันเกือบจะดีแล้วเชียว มีมือปริศนามา ตบๆให้มันเข้า <laughs> นี่มีตรงขอบอันนี้เหลือ <laughs> จริงๆฉันว่าไม่ต้องใช้ที่คีบหรอกมือเหอะจริงๆ ทำไมมันดูเยอะเกินไปหรอ งั้นกินก่อนเลย หยิบข้างๆไง เดี๋ยวกินเฟอร์โรไปเดี๋ยวก็มีที่บีบครีมละ
ผิด ธรรมดา
บีบให้มันเป็นกองๆเลย ทำไมมันดูเศร้าจังเลย
Nope.
มันไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้ มันเศร้ามาก ก็บอกแล้วว่าต้องเขย่าไหม โอ้โห
น่ารักมินิมอล
เศร้าจัง
อ่ะ
มาเขียนก่อนเลย HL ที่แท้จริงจะมีอยู่หรือเปล่า พร้อมไหม Let's go
Huh?
โอเคเลย
ถ้าไม่หยุดจะกัดแล้วนะ
<laughs> มันน่าเกลียด ฉันรู้นะ ว่านาวอนายคิดอะไรอยู่ หยุดความคิดนั้นเลยนะ
การกำเนิดของคุณหนู
นั่นแหละ แค่นี้ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
Huh?
มันก็ต้องปิดให้หมดป่ะงั้นนะ
แต่ตอนนั้น
<laughs> มันก็ต้องปิดให้หมดป่ะ <laughs> แล้วคือพวกนายดูสภาพตอนเนี้ย ฉันถามจริงว่ามันช่วยจริงเหรอ ติดเลทอะไร
สุดยอด
<laughs> อุปกรณ์ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นิ้ว
<laughs> นิ้วเลยแล้วกัน แป๊บหนึ่ง โอเค พอละเยอะไปเยอะไป เออ
เออดูอันนี้ขึ้นมาน่าอร่อย
มาตายตอนจบเพราะนมข้นตัวร้าย
มาเลย
ข้างนอกนี้ก็ยังดูสวยอยู่
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ผักชีโรยหน้าแต่เป็นโกโก้โรยหน้า <laughs> โกโก้โรยหน้า
ขาดไม่ได้วันนี้ต้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้ <laughs> เย้ขอบคุณท่านแม่กับท่านพี่ มากมาก หน้าตาเค้กปีนี้ดูดีนะ แต่สู้รสชาติเค้กปีก่อนไม่ได้เลย จะบอกให้เค้กหน้าตาน่ากลัวนั่นน่ะอร่อยมากเลย เค้กนั้นอร่อยที่สุดในชีวิตฉันที่เคยกินมาเลย ดูการถือมีดของฉันตอนนี้นะ
เค้กอีกจริง
ฉันไม่ไหวละ
ถึงกับต้องเมื่อยเค้ก